สวัสดีครับผมเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวานี้ครับผม ในศาสตร์ราหูพารวยครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ไม่มีอะไรที่จะเสี่ยงแล้วก็ นะครับแค่จิ้มไปในเบอร์ในโทรศัพท์ของเราก็สามารถที่จะ ได้ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับบางคนถามกันมากมายว่าเอาตัวเลขนี้มาจากไหนเอาดวงดาวนี้มาจากไหน ในศาสตร์ราหูพารวยนี้ผมคิดค้นด้วยตัวของผมเองโดยการเอาศาสตร์เลข7ตัว9ฐานนะครับ มีการจร เดือนและจรวันแล้วบางทีก็เอาบางครั้งนะก็เอาการจับยามสามตาหรือยามอัตการเข้าไปแทรกเข้าไปเพื่อจะหาดวงดาวแต่ละดวงแต่ละวันนะฮะออกมาตัดดวงดาวที่ไม่ใช่เสี่ยงที่จะไม่เข้ามาให้เหลือแต่ตัวเลขที่เข้านะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวานี้ก็มี 4 ดวงดาวเช่นเคยนะครับที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาภะ นะครับลาภะก็คือโชคลาภเงินก้อนโตๆนะครับ ดวงดาวดวงแรกนะครับก็คือดาวศุกร์ครับดาวแห่งการเงินและความรักดาวแห่งศิลปะนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับก็คือเลข7นะครับสองดวงดาวนี้ถ้าอยู่ในเบอร์โทรค่อนข้างเสียถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนะใครที่ใช้เบอร์นี้ก็ส่วนมากจะเป็นเขาเรียกอะไรคู่หวานอมขมกลืนก็คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักและการเงินอาจถูกทรยศถูกหักหลังแทงหลังประจำนะครับ67นะครับหรือ76นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับก็คือเลข3นะครับ มาต่อควบคู่กันมาดาวพฤหัสบดีก็คือเลข5จับ2ตัวนี้คือ3กับ5หรืออังคารกับพฤหัสกลับกลายเป็นคู่สมพลนะครับเป็นคนใครที่ไม่ค่อยกล้าคิดกล้าทำกล้าได้กล้าเสียตรงนี้ต้องใช้เบอร์นี้นะครับ กล้า จะเสริมด้านการตัดสินใจนะครับ นะครับตรงนี้เดี๋ยวใครทำเรื่องทำงานเกี่ยวกับพวกงาน handmade งานรีไซเคิลนะครับงานเกี่ยวกับนั่นนะพวกนี้ก็มีตัวนี้นะครับดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีก็คือ7กับ5หรือ5กับ7นะครับก็เรียกคู่พระคู่โจรหรือคู่ก๊อปปี้นะครับทำงานเกี่ยวกับก๊อปปี้ต่างๆนานานะครับ นะครับแล้วก็อาจารย์จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขมีการจับคู่เป็น2ตัว3ตัวให้เรียบร้อยเลย ท่านใดอยากจะสนใจนะครับ add ไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับ 0636297451 และใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มเหมือนกันแล้วก็มีเบอร์โทรอีก เบอร์หนึ่งนะครับผม ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับอยากจะหาค่ากับข้าวมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมพูดจริงทำจริงไหมครับผม วันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านตรงมาจบ แต่โชคดีมั่งมีเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม